ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปที่ อ่า อะไร โรงแรมอะไร
ซีนารี
Scenery Beach Resort นะครับ เห็นไหมอะไรอ่ะ เออ
ได้บ้าบ้า
เออ นี่คือผู้ร่วมทริปนะสองคน
ต้นนี้มีแต่เด็กกับชราค่ะ
แล้ว แล้วก็สาวใหญ่อีกหนึ่งคนนะคะ
เศรษฐีนี
แล้วก็มีสาว สาวสองพันปีอีกหนึ่งคน
ตายเป็นพักหรือเปล่าคะ
อะไรยังไงก็ไม่รู้นะคะถึงแล้วครับ ถึงรีสอร์ทแล้ว เพื่อนเห็นไหม
ต้นไม้นะ
เพื่อนเห็นไหมน้ำทะเลอยู่ตรงโน้น
อันนี้จะ
ที่เดิม
นี่ของยก เออเขายกยกให้คนฝั่งนี้ลูก นี่ของน้อง
ว้าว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  ห้องห้องนี้เหรอครับ มานี่เร็วมานั่งนี่เร็ว นั่งนี่เร็ว อันนี้ห้องแรกนะครับที่เปิดไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องที่สองห้อง ตอนนี้ก็เป็น เวลาห้าโมงเย็นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ มืดแล้วนิดนึงนะครับ สระว่ายน้ำครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ ทะเล เพื่อนจะ happy นะครับกับ กับการดูคลิปผมแล้วก็อ่า มี passion ในการเที่ยวอยากเที่ยวอยากจะแบบ มาสนุก happy ร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ ช่วงนี้ก็ social distancing อะนะครับผมก็เข้าใจแล้วก็ เราก็เที่ยวแบบ new normal นะครับ เที่ยวยังไงให้ปลอดภัยนะครับ ก็มีแมสมีแอลกอฮอล์เจลนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มีผู้คนแออัดหรือว่าพลุกพล่านเราก็พยายามเลี่ยงนะครับผมก็จะดีที่สุดนะครับเอ่ออย่างที่ผมมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ private แล้วก็ค่อนข้างที่เงียบสงบนะครับ คนน้อยนะครับ ก็เลยเลือกที่จะมาที่นี่นะครับ แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับ บรรยากาศดีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะหกโมงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะมืดแล้วนะครับ ก็ถ้าใครที่ยังไม่กินข้าวเย็นก็ไปหาข้าวเย็นกินนะครับ ส่วนเดี๋ยวผมเดินเล่นจากตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็ไปหาข้าวเย็นกินนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ <chuckles> บ๊ายบาย อะไร ก็เห็นพระอาทิตย์แล้วนะครับตรงนู้น
เคยรู้จักกันไป
อืม อืม ข้างนอก นี่
ตรงไหนวะ
เดี๋ยวหนูอะพี่โต้ก็นะคะ เอาเหรอคะแล้วพี่โต้ไม่อยู่เหรอ ได้เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ค่ะ นะ เจอถ้าเจอเดี๋ยวได้เลยค่ะเออ เออแล้วไม่แล้วใครเลี้ยงลูก แล้วพรุ่งนี้ ไปไหนต่อ อ๋อเดี๋ยวไป
โอ๊ย นี่นะ
มาแบบสิ่งนั้นนะ
สวัสดีครับ Good morning อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อปะ
อุ้ยทำไมคุณปาสวยจังเลยดูสิ คุณปาเปิดแมสสิคะคุณปา ว้าว
สวย
เห็นไหมล่ะ
นี่คะ เราอยู่กันที่ไหนนะคะพี่มาร์ค
เราอยู่กันที่ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
อุ้มไหม
เราอยู่กันที่บางสะพาน
มาเดี๋ยวพี่ถือให้พี่พี่ถือให้
ใหญ่จังหวัด ประจวบค่ะ
เอาไหนไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน ตรงไหน
เธอดูสิ เธอเปิดได้ที่เธอสวยอุ้ย อุ้ยปากแดง ปากแดงหนึ่งอุ้ย ผีจีนหนึ่ง
อยู่ๆก็เดินออกนอกเฟรม ใช่ ทะเลมันไม่รู้ ลูกทะเลตัวใจนั่นไง เนี่ยช่วงหน้านี้น้ำก็จะแรง
ตามใช่ไหมหนูฉี่อย่างนี้เลยใช่ไหม
อืมถือแค่นี้อยู่ตรงนี้เลย นี่ก็มาแล้ว เออ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หาดนะครับ เรามารอดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ไม่รู้ว่าวันอาทิตย์น่าจะพระอาทิตย์ไม่ขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่ามันเมฆบังใช่ไหม ดูสิใช่ปะ อันนี้มันคือมันขึ้นแล้วเนาะ แต่ว่าเมฆมันบัง
คือเราผ่านแล้วใช่ไหม
ใช่ เมฆมันบัง อันนี้น้องปุ๊กนะคะ น่ารักมาก สวยด้วย รวยด้วย เก่งด้วย หนึ่ง หนึ่งสุข เป็นการมาเที่ยวที่เจอกันครั้งแรกนะคะกับน้องปุ๊ก เป็นไงคะเจอ
เราเคยเราเคยเจอกันไงเคยเจอกันแล้ว
เรายังไม่เคยเจอ เฮ้ย เราเคยเจอกันแล้วตอนนั้น
เคยเจอกันแล้ว ใช่แต่เราไม่เคยคุยกัน
ใช่ เจอตอนนั้น ตอนนั้นอยู่ที่ร้าน ร้านอาหารใช่ไหม แล้วพวกพี่ก็นั่งกินเหล้ากันอยู่จำได้ อืม ทุกถ้อยคำเหมือนความฝัน แต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ช่วย
แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายคนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหก ต้องใจตื่นตอนตีสี่ แหม เสียดายจัง
ไม่สวยก็ช่างมันก็ช่างมันยังไงนะก็มีผู้หญิงที่รักแต่ฉันแม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมที่เธอจำเธอเอาไว้เสมอ คนที่พาฉันสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ คือคนแล้วในดวงใจ
อ่าครับผมเพื่อนๆครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับก็ จะเอาคลิปมาให้เพื่อนๆดูแล้วจะพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม หวังว่าเพื่อนๆคงสนุกกับการดู ช่องยูทูบเบอร์ของผมนะครับ สวัสดีครับ บาย